สวัสดีค่ะ รับชมทันข่าวช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาทางททบห้ากับดิฉันพิจิกาอุราวันค่ะ จังหวัดอำนาจเจริญดำเนินการทวงคืนผืนป่าจากผู้ที่บุกรุกในพื้นที่เขตป่าสงวนแห่งชาติ รวมพื้นที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสอง ไร่ นายวรพันธ์สุวรรณนุชรองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักจัดการป่าไม้ที่เจ็ดอุบลราชธานีเข้ารื้อถอนสิ่งปลูกสร้างและพืชผลอาสินออกจากเขตป่าสงวนแห่งชาติเมื่อครบระยะเวลาที่กำหนดพบว่าผู้บุกรุกยังคงฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งยังไม่มีการรื้อถอนพืชผลอาสินและสิ่งปลูกสร้างออกไปเจ้าหน้าที่จึงได้ดำเนินการรื้อถอนพืชผลอาสินและสิ่งปลูกสร้างจำนวนเก้าสิ่งออกไปนะคะรวมพื้นที่แล้วเก้าแปลงเนื้อที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสอง ไร่ เจ็ดสิบเจ็ด ตารางวาภายในป่าสงวนแห่งชาติป่าดงคำเดือแปลงที่หนึ่งท้องที่ตำบลโคกกงอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญซึ่งส่วนใหญ่เป็นนายทุนมาจากต่างจังหวัดซึ่งในการดำเนินการตามมาตรา ยี่สิบห้า ในครั้งนี้ได้สนธิกำลังทุกภาคส่วนกว่า ห้าร้อย นายเพื่อทวงคืนผืนป่าคืนและเมื่อทางจังหวัดได้รื้อถอนหมดแล้วก็จะดำเนินการปลูกป่าขึ้นมาทดแทนใหม่ให้เต็มพื้นที่ทั้งนี้เพื่อสร้างความสมดุลให้กลับคืนสู่ธรรมชาติต่อไปค่ะ กรม